ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้ครับแอดจะมีแนวทางนะครับจากเซียนนะครับเซียนโคราชนะครับผมเพิ่นกะ มา จะมาวางแนวทางให้กับทุกท่านได้นำไป ลงทุนกันในงวดวันที่ 16 สิงหา64นี้นะครับเนาะสำหรับเซียนโคราชนะครับเนาะ เซียนโคราชเพิ่นก็ ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ เอาตัวเลขมาวางแล้วนะครับผมแต่ว่าแอดก็ยังบ่ทันได้นำเสนอครับลงทางช่องนะครับ เพื่อแอดจะเก็บไปเป็นสถิติก่อนนะครับผมนะครับสำหรับแต่ละเซียนที่จะ มาวางนะครับแนวทาง กับทางช่องนะครับผมนะครับแต่ว่าในงวดวันที่ 16 นะครับเนาะมื้อนี้ก็ จะมาวางนะครับแนวทางของเซียนโคราชนะครับผมเพิ่นก็ โทรมาหาแอดนะครับโทรมาหาแอดนะครับผมนะครับรอติดตามนะครับเนาะสำหรับเซียน ครับสำหรับเซียนโคราชนะครับผมเซียนโคราชเด้อนะครับพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวโทรหาเพิ่นนะครับผมว่าเพิ่นจะมีตัวเลขแนวทางเป็นจังไดกันเนี่ยนะครับเนาะสำหรับเซียนโคราชนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปกันเลยนะครับผม นะครับผม นี่ครับผมเซียน
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมเซียนโคราชเนาะ
เออแฟนครับ
ครับผมที่โทรมาหาผมเมื่อเช้านะครับผม
ครับนั่น
ครับเมื่อนี้ ที่จะมีแนวทางมาวางให้กับ FC แฟนช่องได้นำไปลงทุนในงวดวันที่ 16 สิงหาคม64นี้นะครับ
ครับผม
สำหรับของเซียนโคราชนี่สูตรเป็นสูตรคำนวณมาครับ
สูตรคำนวณครับ
เป็นสูตรคำนวณของเซียนเองนะบ่ครับผม
ครับผม
เซียนเฮ็ด มาโดนแล้วบ่ครับสำหรับสูตรของเซียนนะครับ
เน็ตมาประมาณสักเกือบ2 ปีแล้วประมาณ2 ปีได้มั้ง
สูตรของเซียนนี่สูตรของเซียนนี่เดินดีบ่ครับผมที่
ว่า งวด ที่ผมตามนะที่ผมเฮ็ดมานะที่ผมเป็นเลขสูตรมีเลขเลข
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เลขชุดสี่ตัวเนาะ
ครับผม
สี่ตัวเนี่ยบ่พลาดครับมันสิพลาดอยู่ประมาณสอง
อ๋อ
พลาดอยู่ประมาณสองสามเที่ยวอ่ะของปีเลขชุดสี่ตัวนะ
อ๋อ ตั้งแต่ปี
ที่มีทั้งล่าง
ทั้งปีบ่ครับทั้งปีจะผิดอยู่ประมาณสองเทือสามเทือเนาะแม่นบ่ครับ
ครับอันนั้นเลขชุดนะ
อ๋อเลขชุด เดี๋ยวงวด
ชุดสี่ตัว หมายไปอ่ะมันจะเป็นทั้งบนทั้งล่างบางเทือมันก็มีสามตัวเข้ามา
ครับ
มันจะมีเข้าสามตัวมีเลขชุดตอน703แล้วก็607 07ซึ่งใดแหละมันจะเข้ามาแล้วก็603สองงวดเรามา
ครับ ส่วนมากของเซียนเนี่ยจะส่วนมากจะเข้า สองตัวหรือสามตัวครับ
หมายถึงว่า อะไรครับ
ส่วนมากครับที่เขานะครับผม
เลขชุดตัวนี้ ส่วนมากผมจับคู่จะไม่ค่อยแม่นนะ
อ๋อ
ตัวเลขวิ่งมันจะแม่น เลขวิ่งนะครับ วิ่งที่ สี่ตัวแล้วก็มาผมจะแยกมาวิ่งเด็ดเด็ดเด่นเด่นตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งเนี่ยแม่นครับ
ครับผม
มันจะมี
ครับ
สองงวดแล้วหันละ
ครับผมสำห
ต้นสองงวดมันก็เขา
รับในงวดวันที่16นะครับผม งวดวันที่16ของเซียนนี่จะมี ตัวเลขแบบไหนแน่ครับผมมีเลขเด่น เลขที่เอามาวางนี่มีกี่ตัวครับ
เลขเด่นสี่ตัวแล้วก็
อ๋อ เดี๋ยว
เลขเด่น
เดี๋ยว
ที่ตกนะครับ
เดี๋ยวผมขอ
เมื่อก่อนผม
อนุญาตจดไปพร้อมนะครับเด้อ
ครับครับครับ
ครับครับเซียนบอกมาทีละตัวแล้วครับเลขเด่นนี่มีตัวใดนะครับ
เด่นสุดนะครับเด่นสุดจะมีหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
มีหนึ่งมีสองบ่ครับ
ห้า
ห้า
เจ็ดครับ
เจ็ด อันนี้คือเป็นเลขเด่นเนาะครับเนาะเลขเด่นที่วิ่งไอ้ที่วางมาบ่ครับ
เลข มันจะเป็นเลข
เลขเด่น
จะมาบนก็ มาบนมาล่างเนี่ยมาบนมาล่างเลยครับเนี่ย
อ๋อ ครับผม ของสำหรับของเซียนโคราชนี่เซียนโคราชนี่มีไอ้เลขวิ่งบ่ครับ
แล้วก็เลข วิ่งครับ
ครับวิ่งมีบ่ครับ
17 17ครับ
วิ่งหนึ่งกับเจ็ดบ่
เจ็ดบนล่าง
วิ่งหนึ่งกับเจ็ดเนาะ
ครับเจ็ด
ครับหนึ่งกับเจ็ด ครับผมจับคู่มีจับคู่ให้ตัวใดนะครับผมของเซียนนะครับ
จับคู่เนาะ
ครับ
จับคู่ มันจะมี41
41บ่ครับ
ครับ41
ครับ ตัวใดครับผม
51 61
มี
71
41มี51
ครับ
มี 61
61 ครับ
แล้วก็อันใดครับ
71
71ครับ
72 62ครับ
ฮะ
72 62
72 62 72 62
กัน ไปแน่
1 2 3 4 5 6 6หางเนาะครับเนาะ
แมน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 
ครับสำหรับจับคู่2ตัว
ไป
2ตัวนี่ไปบนไปล่างแล้วบอกครับ
เออเพิ่งแมนครับแมนแมนแมน แก้เขาแก้เขาแก้เขาแก้
ตัวไหนครับ
ให้61เป็นตัวกันเอา74 74มาแทน61ครับ
74มาแทน61เนาะ
ครับเอา61ก็เป็นตัวกันกับ7กับ73
ตัวกัน มีตัวไหนนะครับ74เอา74
6 73กับ61ตัวกันเนาะ
ปากกาบอก ตัวกันมีกัน
ครับกัน
ไม่ตัวไหนนะครับ
73กับ61
73กับ61
ครับ
ก็เป็นว่าเลขของเซียนนี่จะมี รวมกันแล้วมี8หางเนาะ ถ้าว่าตัวเด่นนี่มีอยู่6 เนาะครับ
แล้วก็มีสาม
เด่นมี6
มีฝาก3ตัวนะครับฝาก
อ๋อมี3ตัวนะบ่ครับ
มี3ตัวมี
3ตัวครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ3ตัว3ตัวมีตัวใดนะครับผมเซียน
371 372 362
เดี๋ยวนะ371 372บ่ครับ
ครับ
372แล้วตัวใดครับผม
362 37 362
362ครับผมมีจากตัวครับ
ครับ 472ครับที่ตัว
472
แหละ
ครับผม ครับ
ตัวเน้นนะ
สำหรับ ตัวเน้นไม่ตัวไหนนะครับเซียน
ตัวเน้น 51กับ71 21เฮ้ย51 71 72 62ครับ
51 71 62บ่ครับ
72
ฮะ
62 262ครับ
62เนาะ
72พร้อมนะ72พร้อม72
อ๋อ
สี่ตัวนะครับ
ขีด สี่ตัว มี72มี62ใช่ไหมครับผม เด่น
ครับนี่มาบนล่างบนแล้วครับ
บนล่างใช่ไหมครับ
มาบนล่างเนี่ยทั้งหมดเลยมาประมาณนี้แหละ
ครับผม
เพราะว่าเลข งวดก้อนพุ่นผมจะแยกล่างแยกบนที่นี่มันตัวเลขมันหลายผมเลยมา
อืม
เอามาร่วมกัน
ครับสำหรับสามตัวนะครับผมสำหรับสามตัวนี้เซียนเน้นตัวใดให้เพื่อนครับให้
ตัวเลขมันจะ
FC ครับ
371
371
372
371 372เนาะขีดเส้นใต้ครับ
ครับครับ
ครับมีสองตัวนะครับเนาะ
ประมาณนั้น ครับ
ครับผม นี่เด้อครับผมนี่เด้อนะครับ
จะเป็น 472
ครับ
มันมาแห้ง
ตัวไหนครับ
เลข
ครับ
2แล้วก็472 472ตัวนี้ก็มาแห้งครับ 472
อ๋อ 472เอาสำหรับเซียนนะครับเด่น
ครับ
มีสามตัวมี37 371 372แล้วก็472เนาะ
ครับครับครับ
ครับ
ตั้งไหนก็ฝากครับ
อ่ะ
น้ำแน่
ตัวไหนครับ
ตั้งไหนก็ฝากน้ำแน่ฝากแอป ลองเบิ่งครับ
ครับเบอร์โทรนี่เบอร์โทรว่าท่านลงบ่ครับหรือจังได
ครับครับบ่ต้องลงก็ได้ครับ
อ๋อบ่ทันลงเนาะเดี๋ยวรอไอ้งวดหน้าเนาะ
ครับเป็นงวดหน้าเพราะว่า
ครับ
ช่องไงของพ้องนี่เป็นช่องที่ผมฝากของไม้เนาะ
ครับผม ครับเซียนกับเพิ่งจะมาวางลงในช่องผมเนาะครับเนาะเป็นช่องแรกมั้งบ่ครับ
ก็ได้ครับได้ เพราะงวดที่แล้วนั่นเลขมัน
ครับผมครับสำหรับนะครับแนวทางของ เซียนโคราชนะครับเนาะเพิ่งจะมาวางนะครับทั้งกับทั้งช่องนะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเด่นของเซียนโคราชก็มี 1มี2มี5มี7นะครับเนาะ
แมนครับ
ครับแล้วก็เลขวิ่ง 1กับ7
ครับ
จับคู่ให้มี 41 51แม่นบ่ครับแล้วก็
ครับ
74 71 72 62นะครับ
ครับ
ครับผมเน้นให้ก็คือเน้นให้มี51 51 71 72 62นะครับตัวกันก็มี73กับ61นะครับ
ครับผม ครับครับ
ครับสำหรับ3ตัวก็มีอยู่4หางนะครับเนาะ4ชุด ครับ4ชุดนะครับเซียนมันก็เน้นให้371
นะ
372แล้วก็472นะครับ ครับผมสุดท้ายนี่ ครับ ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับเซียนที่มาวางแนวทางให้ FC แฟนช่องได้นำไปลงทุนในงวดวันที่16สิงหาคมนี้นะครับผม
ครับผมครับผม
ครับผมเซียนจะมีอะไรฝากไปทาง FC ป่ะครับ
ขอฝากนะครับเด้อทุกคน FC ก็ได้
ครับ
ลองเบิ่งครับ เลขนี่มันเลขเฮ็ดไหมครับมันเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับมา2 ปีแล้วแต่ว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับครับผมครับ ผมก็ใส่นามแฝงว่าเซียนโคราชนะครับเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับครับผมก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณ FC แล้วก็แฟนช่องทุกท่านนะครับเนาะที่มาติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเซียนโคราชนะครับ ที่ให้แนวทางนะครับผมนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับผมเซียนครับ
ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม